สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคู่สุคนเบิดสุหมองสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาย่างลิ้นยามมื้อเช้าพี่น้องมามามาย่างลิ้นกินอากาศ ยามเช้านำกันพี่น้องเอ้ยอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยแม่ตามาย่างออกกำลังกายพี่น้องจ๋ามาเด้อมาย่างนำกันพี่น้องงามบ่พี่น้องธรรมชาติงามเนาะพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาป่าองุ่นคือเก่าพี่น้องจ๋า นี่แหละพี่น้องบรรยากาศยามเช้าย่างลิ้นกินอากาศพี่น้องเอ้ยย่างออกกำลังกายมาเด้อมาย่างออกกำลังกายนำกันพี่น้อง ตาสิพาย่าง สมทุ่ง องุ่นไปนำกันไร่องุ่นไปนำกันพี่น้องงามบ่ บ่แม่นของแม่ตาเด้อแม่นของเขาเจ้าบางท่านเพิ่นก็ถามมาว่าแม่นของแม่ตาบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ของเพิ่นแม่ตามาย่างลิ้น ออกกำลังกายซื่อๆดอกพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเก้าโมงปลายแหละพี่น้องตอนนี้ก็ได้มันก็เริ่มฮ้อนอีกแหละพี่น้องเอ้ย แม่ตาก็สิมาย่างนั่นแหละงามพี่น้องเอ้ยสอนมาเคยแซงมาองุ่นเขาเจ้าเนาะ นั่นแหละพี่น้องงามบ่ อันนี้กระเบื้องนี้มื้อนั้นแม่ตามาย่างก็เห็นฟานอยู่นั่นแหละพี่น้องส่งฟานแม่ลูกอ่อนพี่น้อง มา บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เก้าโมงเช้ามา ย่างออกกำลังกายนำกันพี่น้องสมทงสมท่าป่าองุ่นพี่น้องเอ้ยไร่องุ่น ไปนำกัน ย่างเล่นไปแบบนี้แหละพี่น้องแม่ตาก็ได้ มันบ่มีหม่องไปเด้อพี่น้องเอ้ยก็มาย่างแต่มันเก่าจะฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายแม่ตาเด้อ อืม เป็นจั่งใดก็เบิ่งก็ชมกันไปเนาะพี่น้องเนาะอืม อืมตาก็ได้พูนย่างไปแม่ตาก็สิย่างลิ้นไปแบบนี้แหละ ย่างออกกำลังกายมันบ่ได้มาย่างสามสี่มื้อแล้วพี่น้องมันร้อนหลายนะ จากไปลิ้นไปเที่ยวมาแล้วก็อยู่แต่เรือนมันร้อน สามสี่สิบเอ่อสี่สิบสององศาสี่สิบเอ็ดองศาสามสิบแปดสามสิบเก้าแบบนี้นะพี่น้อง มันร้อนหลายเนาะ แม่ตาก็เลยอยู่เรือนพู้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศงามอีหลีเด้อยามมื้อเช้าพี่น้อง สดชื่นเย็นสบายอีหลีเย็นกายสบายใจคือเพิ่นว่าแหละพี่น้อง อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ทางแม่ตาสิย่างไว้พู้นล่ะ อ่านี่แม่ตาก็มาย่างเลยๆนั่นแหละพี่น้องมองย่างแม่ตาเนาะย่างออกกำลังกาย อืมเนี่ย สองฟากทางฟากข้างก็มีแต่แบบนี้แหละพี่น้องไร่องุ่นเขาเจ้า งามพี่น้องเอ้ยเขียวสดงดงามอีหลี เนาะงามตามธรรมชาติแหละ อืม แม่ตาก็บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเอ้ย มันก็บ่มีเวลาค่อยไปเยี่ยมบ้านหมู่แด่พี่น้องเอ้ยแม่ต้าก็ บ่ได้อันนั้นเนาะมัน โทรศัพท์ก็คันอันนั้นหลายก็ฮ้อนพี่น้อง เฮ็ดหยังน้อยนึงก็มันมีแต่มอดหั้นนะโทรศัพท์แม่ต้ามันฮ้อนหลายโทรศัพท์เก่าเนาะพี่น้องคันสิเว้าก็ได้ มันก็เลยบ่ได้ไปเยี่ยมบ้านหมู่บ่ได้ไปเยี่ยมไปยามผู้ใดเลยช่วงนี้ อืมพี่น้องงามบ่สะอดเนาะ อืมเหลียวลงไป ลงคอยไปนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เก็บเกี่ยวผล อันนั้นเขาเจ้าแหละผลพืชเขาเจ้าบ่เขาเจ้าก็เก็บเกี่ยวเบิดแหละพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ต่อเฟืองหลังจากเขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วก็เห็นบ่ มันก็เขาเจ้าก็ดุดก็ค้นดินเขาเจ้าหั่นแหละพี่น้องจักเขาเจ้าสิหว่านพืชอีหยังอีกก็บ่ฮู้เนาะ สงสัยแม่นข้าวโพดบ่คือแม่นหยังบ่แม่นข้าวโพดจักเขาเจ้าสิปลูกหยังต่อแม่ตาก็บ่จักเด้อพี่น้องขอโทษคันเว้าผิดก็ได้ มาเบื้องนี้ก็อ๋อ เขาเจ้าเฮ็ดเวียกอยู่เขาเจ้าไถอยู่พี่น้อง เขาเจ้าไถดินเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย สอนมาเคยแซงบ่พี่น้องเหลียวไปก็เป็นพัวเป็นพัวอยู่เนาะเห็นบ่พี่น้อง เขาเจ้าไถดินเขาเจ้าเขาเจ้าเจาะดู งามได้สองฟ้าข้างพุ่นมาเคยแซงเขาเจ้าก็เป็นพัวเป็นพัวอยู่เนาะ งามคักพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ สะอ่อนบ่พี่น้อง ย่างไปนำกัน พุ่นละทุ่งไร่ทุ่งนากันนะอย่าวินหัวนะแม่ตาเด้อแกว่งกล้องแกว่งกล้องไปกล้องมาอยู่เว้ากับบ่ถืออีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อืม เนาะพี่น้องเอ้ย งามบรรยากาศพี่น้อง นาก็มาย่างเลยๆแหละอยู่แถวนี้ ก็มาย่างผู้เดียวคือเก่าเพราะแฟนแม่ตาเพิ่นก็ยัง นอนบ่ทันตื่นพี่น้องเพิ่นพักเพิ่น มื้อวันจันทร์ก็เข้าเวียกแล้วเนาะมีแต่ไปก็ไปมีแต่เฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่นก็ได้มันก็ เมื่อยเพิ่นว่าพักผ่อนมื้อนี้เพิ่นก็นอนนอนตื่นลุกขึ้นมากินกาแฟแล้วก็กลับเข้าไปนอนต่อพี่น้อง แม่ตาก็บอกว่าเขาสิไปย่างเพิ่นว่าไปโลด ย่างออกกำลังกายหน่อยนึงบ่ได้ย่างหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้อง สะอ่อนบ่สะอ่อนมาเคยแซงเขาเจ้าบ่พี่น้อง แต่สะอ่อนเนาะเห็นบ่สิเห็นบ่ เห็นบ่เป็นพัวเป็นพัวอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่งามเนาะพี่น้องเห็นบ่ ตาเราสะอ่อนได้งามๆพี่น้องเห็นบ่นี่ อืม แม่ตาสิถ่ายรูปไว้เบิ่งเนาะ เอิบ เห็นบ่งามพี่น้อง เห็นบ่ เป็นพัวเป็นพัวอยู่ อืม งามหลาย หมากกระแซงเขาเจ้า โอ้สะอ่อนได้เป็นตาเป็นพัวเป็นพวงอยู่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย อืมตัวนี้ก็พอ เห็นบ่เนาะพี่น้อง อืม อืม งามพี่น้องเอ้ย ป้าตัวเดี๋ยวเบิ่งบ่ได้กระดกดก สะอ่อนเด้อแม่ตานะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องจ๋า หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืมเห็นบ่นี่ อืม สะอ่อนเนาะ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อืม กำลังสิสุกหั้นนะพี่น้องกำลังตึ้งตึ้ง เห็นบ่ งามแฮงอีหลีเด้อ ขนาดเก้าโมงปลายได้นี่พี่น้องฮ้อนฮ้อนล่ะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่อีหลีเด้อ แฟนแม่ตาว่าหลังจากมื้อนี้ไปแล้วก็ต่อไปก็ ก็สินั่นแหละเนาะพี่น้องก็ธรรมดาแหละมันท้ายเดือนมันสิท้ายเดือนแปดแล้วเนาะ มันกลางเดือนแปดแล้วก็เดือนเก้าไปแล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นแหละพี่น้องบัดนะ เดือนสิบแล้วก็เริ่มหนาวแล้วบัดนี้ อืม โอ้ยงามเพิ่นล่ะ เดี๋ยวมาทางนี้ก็ เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องก็สิว่าถ่ายแต่หม้องเก่าให้เบิ่งเนาะสิว่าละ แม่ตามาย่างออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย จักสิไปย่างหม้องใด ไปแถวนี้ไปหม้องใดก็มีแต่ไร่องุ่นนี่แหละพี่น้องมันอยู่บ้านนอกเด้ มันแม่ตาอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะไปทางใดก็มีแต่ไร่องุ่นเต็มเบิดนี่แหละพี่น้องอยู่แถวนี้นี่ บ่มีในเมืองในนาน้ำหมู่ดอกแถวนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย แถวนี้มีกระต่ายหลายๆยามแลงแม่ตามาย่างกระต่าย เห็นกระต่าย เห็นบ่สิแม่ตาขึ้นฮอดบ้านแม่ตาหาพี่น้องขึ้นฮอดทุ่งไร่เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาไปสิ ขึ้นฮอดบรรยากาศบ้านแม่ตาเคยอยู่ บ่อนที่เคยอยู่ที่เคยนอนเนาะพี่น้องเนาะขึ้นฮอด เห็นบรรยากาศแบบนี้ แล้วแม่ตาก็สิย่างลงไปลุ่มพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ดอกทานตะวันก็แก่เบิดแหละพี่น้อง ทุ่งทานตะวัน ตอนนั้นกำลังเกิดให้แม่ตาก็มาอยู่ มาถ่ายให้พี่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ วันนี้มันก็แก่แล้ว ดอกบัวใหญ่ดอกบัวงามพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ดอกทานตะวันนี่ แก่เบิดแล้วพี่น้อง ทุ่งทานตะวัน เห็นบ่พี่น้องจ๋า ย่างลิ้นไปนำกัน ย่างให้เหงื่อออกก็อาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็มีแฮงพี่น้องเอ้ย อืม ตะกี้แม่ตาย่างเลยเลย ย่างพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้นั่นปานใดบัดเดี๋ยวนี้หั้นบู้ คันสิว่าว่าอ้วนอยากก็ย้านพ่อแม่พี่น้องบ่เชื่อเนาะบาง ก็ว่าละอายุเราก็หลายเนาะมันก็ นุ่งกระโปรงนุ่งโส้งก็บ่เข้าแล้วได้พี่น้องเอ้ย ได้ยับขอยับหยังออกเบิดละโส้งตัวใดยับได้ก็ได้ยับตัวใดยับบ่ได้ก็ยับบ่ได้พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพร อืม อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ เป็นจั่งใดพี่น้อง งามบ่ ดอกทานตะวันพี่น้องเอ้ยแก่เบิดแล้วเห็นบ่ ทุ่งทานตะวัน หากดอกบ่ใหญ่ธรรมดานี่ใหญ่ๆปีกายนี่มันค้างเบื้องนี้พี่น้องปีนี้เขาเจ้าบ่ปลูก ปีกายนี่ดอกใหญ่ๆ เพอวูเพอเวอร์เลยพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้แม่ตาก็สิขอจบบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อืมพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีโชคดีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเข้ามารับชม คลิปแม่ต้าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้าเด้อพี่น้องพอสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปอีกเนาะพี่น้องไปละสบายดีพี่น้องเอ้ย